ทุกอย่างในชีวิตไม่ต้องเร่งรีบมันจะเป็นของคุณค่อยๆเป็น ค่อยๆไปสำเร็จแน่นอน
สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ
เรามาดูต่อสำหรับคนเกิดปีมังกร เจียกัวเจอเจียอิงสองดาวเจียกัวนั้นคือกินอำนาจหน้าที่ ถูกแต่งตั้งงานแข่งขันรับราชการโดดเด่น เจียอิงคือความคิดความอ่านตรงตามตำราเปี้ยอันสองอันมาพยากรณ์ว่า คุณกำลังกลายเป็นคนผู้มีชื่อเสียง มีโชคลาภไหลมาเทมาจากความสามารถของตัวเอง ทำอะไรก็ราบรื่น การงานราบรื่น งานด้านบริหารโดดเด่นดีมากรับราชการเฮงเฮงรวยรวยได้ดิบได้ดี ผู้หญิงเด่น ผู้หญิงมีโอกาสโดดเด่นแปลว่ามังกรสาวนั้นฮอตมาก เรามาดูต่อครับคนเกิดปีงู เพียงอิงเจอปีเกียง เพียงอิงคือมโนครับ <laughs> บางคนมีเพียงอิงดี ที่ผมเคยพูดว่า คนที่สายมูมีเพียงอิงนั้นขอพรไหว้เจ้ามักจะได้ผลแต่เพียงอิงในเดือนนี้ กลับมโนคิดไปเองมากไปเจอตัวปีเกียง คิดว่าพี่น้อง จะเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนฝูงจะเข้ามาช่วยเหลือแต่กระทบในเดือนงูสองตัว ไม่อยากให้งูตัวใดตัวหนึ่ง งูตัวเอง กัดไม่ปล่อยพี่น้องก็กัดไม่ปล่อยเพื่อนฝูงก็กัดไม่ปล่อย กลายเป็นเดือนนี้คนเกิดปีมะเสงงูให้เจียมเนื้อเจียมตัวหน่อย นะฮะมีเคราะห์ อาจโอกาสเจ็บป่วยชีวิต ขึ้นขึ้นลงลง สังคมให้ร้าย มักจะเจ็บปวดมีปัญหากับลูก ลูกหลานไม่เชื่อฟัง ทำให้คุณต่อแต่ <laughs> มาต่อครับคนเกิดปีม้าเล่นมากก็ไม่ได้เรื่องครับคนเกิดปีม้าเจียอิงเจอเก็บใช้แม่มาแล้วครับ เจียอิงแม่กระตุ้นผมเป็นคนชอบดาวเจียอิงนะครับและผมมีเจียอิงในดวงด้วยเจียอิงคือความคิดสร้างสรรค์การเรียนรู้ที่ไม่รู้จักจบและยอมรับกับคนที่มาสอนไม่แอนตี้รับฟังเขาไว้ก่อนนี่คือดาวดีที่ทำให้ตัวเรานั้นดีขึ้นเดือนนี้คนเกิดปีม้าเจียอิงเข้ามาครับมาเจออะไรครับ มาเจอเกียบใช้การต่อสู้ดิ้นรนไม่ยอมแพ้ออกมาคือความขยันทำให้ม้าพบกับความสำเร็จการร่วมหุ้นต้องร่วมมือและวางแผนไว้ก่อน ตามสเต็ป สำเร็จงานที่คอยไปช่วยเหลือคนอื่นเหมือนแม่ช่วยเหลือลูกโดยไม่หวังอะไรงานนั้นสำเร็จแน่นอน ทุกอย่างในชีวิตไม่ต้องเร่งรีบมันจะเป็นของคุณค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เลี่ยงเลี่ยงใจเย็นๆทุกอย่างบ่วงสื่ออยู่อีก เรามาดูต่อคนเกิดปีแพะครับแบะ ชิกสัว มาแล้วครับ ชิกสัวคือความเข้มงวดคือเราเข้มงวด นักเลงเข้มงวดเกินไปดุดัน มาเจออะไรครับเพียงอิง ความคิด กว้างไกลความคิดมโนอีกแล้วครับมโนสองดาวตรงนี้ เกิดดีคือตัวเพียงอิง คิดดีวางแผนดีถูกดีงานสังคมโดดเด่น แต่การเงินมีปัญหา แพะมันเป็นกระเป๋าสตังค์อยู่แล้วมันเป็นคลังมหาสมบัติเป็นคลังเก็บไม้เป็นคลังเก็บเสื้อผ้าสุขภาพไม่ดีโดยเฉพาะ ท้องครับ กินอาหารต้องระวังยิ่งหน้าร้อนยิ่งไหวาตักกะโรคไม่มีแต่คุณจะเกิดท้องเสียครับ ครอบครัวมักจะไม่เข้าใจกัน นี่ระแวง
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ